ช่วงนี้เราไปฟังเสียงหมู่เรากันบ้างนะครับ เรื่องของ PM 2.5 กันบ้างนะ ว่าพี่น้องสะท้อนความคิดกันพันธุ์พืชครับ
ค่ะ
ขอบคุณรัฐบาลที่ได้เยียวยารากหญ้า
ก็หวังว่ายางพาราน่าจะ
คนพอถอนตังค์เสร็จอาจจะมาจับจ่าย
ตอนนี้ปัญหาใหญ่ก็เรื่องการเผาไหม้ใช่ไหม PM 2.5 ผมว่ารัฐบาลน่ะ ห้ามหยุดเผาไฟเพราะว่า มันช็อตเลยทีเดียว ชาวบ้านชาวสวนเขาจะทำยังไงเมื่อมีใบไม้เศษอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยเขาจะเอาไปทิ้งที่ไหน เขาจะไปกองที่ถังขยะแล้วเจ้าที่ถังขยะจะเก็บไหม อันนี้เขาพูดผมมาว่าถ้าเกิดเขาไปกองไว้ท่วมข้างถนนเลยเนี่ย ใช่ไหมแล้วแต่ว่าจะให้ไปทำปุ๋ยหมักเนี่ยมันคงไม่ทันหรอกใช่ไหมปุ๋ยหมักมันทำไม่ได้มันทำได้นิดหน่อยแต่ว่าจะเอาคุณจะเอาทางปาล์มไปทำปุ๋ยหมักเลยก็คงไม่ใช่
ขอบคุณรัฐบาลที่ได้เยียวยารากหญ้า
ก็หวังว่ายางพาราน่าจะ
คนพอถอนตังค์เสร็จอาจจะมาจับจ่าย